ใช้ดอกไม้เป็นหมื่น งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสระหว่างนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวลเทมัส กับพระเอกหนุ่มหมาก ปริญสุภารัตน์ได้จัดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ณ ห้องโวบอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ คุณสุริยาครุฑทอง Creative Director จาก CHIC Planner Worldwide Service Designer ที่รับผิดชอบ ในการแปลงโฉมห้องจัดเลี้ยง ให้มีบรรยากาศราวก้าวเข้าไปในสวนกุหลาบสีขาวที่อบอวลไปด้วยความรักได้กล่าวถึงเบื้องหลังความงดงามของงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ โจทย์แรกที่ได้รับจากทั้งคู่นั้นเป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก โดยคุณคิมเบอร์รี่โฟกัสที่ความชอบและหลงใหลในดอกกุหลาบขาวของเจ้าตัวเป็นหลัก ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นชอบความชุ่มชื่นของป่าสน ดังนั้นหน้าที่ของผมและทีมงานคือการเนรมิตสวนกุหลาบขาวและป่าขึ้นมาณใจกลางเมือง ซึ่งสำหรับดีไซเนอร์แล้วดอกไม้สีขาวมีทั้งความยากและง่าย ในเวลาเดียวกันนั่นคือความคลาสสิก timeless ในขณะเดียวกันก็ต้องหาทางว่าทำอย่างไร ไม่ให้การตกแต่งสีขาวดูน่าเบื่อ และไม่กลืนไปกับเจ้าสาว ซึ่งก็สวมชุดแต่งงานสีขาวเช่นกัน ดอกกุหลาบ English Rose กว่า 10,000 ดอกได้ถูกสั่ง เตรียมไว้สำหรับตกแต่งงานในวันนี้ นอกจากนี้ยังมีดอกไฮเดรนเยียสีขาวกว่า 5,000 ช่อที่นำมาใช้ตกแต่งประกอบไปด้วยยอกัน โดยทาง CHIC Planner ได้ออกแบบด้านหน้าภาพบ่าวสาวที่เลคโคโมประเทศอิตาลีตรงกลางเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่บุด้วยดอกกุหลาบและดอกไม้สีขาว ตั้งแต่พื้นจรดเพดานเพื่อต้อนรับแขก โดยมีbackdrop สำหรับถ่ายภาพตกแต่งด้วยดอกกุหลาบ English Rose และดอกไฮเดรนเยียสีขาว โดยปักให้ดอกไม้มีความสูงต่ำไม่เท่ากันสร้าง layer ให้กับจุดถ่ายภาพ และเลือกเฉดสีขาว off-white เข้ามาเสริม เพื่อให้เอฟเฟกต์ของการเป็น backdrop ที่ดูมีมิติขึ้นมา เมื่อเดินผ่านอุโมงค์ดอกไม้เข้าไปด้านในตรงกลางห้องเหนือฟลอร์เต้นรำจะมี floor art chandelier ซึ่งตรงกลางใช้คริสตัลทรงหยดน้ำสี light Colorado topaz สลับกับสีคริสตัล moonlight ร้อยประกอบกันเป็นดอกไม้คริสตัลซึ่งเลื้อยเลาะไปกับแกนของ chandelier จากนั้นจึงประดับไปด้วยดอกกุหลาบและดอกยิปโซสีขาว จนคลุมทั้งโครงสร้างของ chandelier ซึ่งก้านดอกไม้ประดับคริสตัลนั้นยังถูกใช้ตกแต่งบริเวณรอบๆงานอีกด้วยทีมงาน ใช้คริสตัลกว่า 100,000 เม็ดในการสร้างสรรค์ดอกไม้คริสตัลที่ให้เอฟเฟกต์ของการเปล่งประกายทำให้ห้องสีขาวดูมีความน่าสนใจชวนฝันยิ่งขึ้นบนโต๊ะนอกจากจะประดับด้วยดอกกุหลาบสีขาว และเชิงเทียนคริสตัลแล้ว ยังเพิ่มบรรยากาศ ให้ดูอบอุ่นโรแมนติกด้วยเทียนหอมจากดิออร์บนเวทีนั้นตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีขาวด้าน หลังเป็นจอเลดมีบันไดดอกไม้ปักประดับจนเต็มด้วยดอกไฮเดรนเยียสีขาว และปักและระดับเพื่อเป็นอีกหนึ่งจุดสำหรับถ่ายภาพบนเวที ในส่วนของเจ้าสาวนั้นคุณคิมเบอร์รี่จะเปิดตัวเพื่อเข้าสู่ช่วงแถลงข่าว ด้วยชุดแต่งงานสีขาวของแบรนด์เอลิซอบสวมเครื่องประดับของคอร์ทีเอโดยถือบูเกตดอกไม้สีขาวที่โดดเด่น และแลดูบอบบางด้วยดอก Lily of the Valley และดอกกุหลาบเดวิดออสเทนซึ่งกลีบดอกจะซ้อนกันเป็นชั้นๆ และแพ็คอยู่รวมกันจนแน่นเป็นดอกไม้ที่ถ้าดูด้วยตาเปล่า จะมีทั้งสีขาวสว่างและสี off-white อยู่ในดอกเดียวกัน ส่วนเจ้าบ่าวสวมสูทของทอมฟอร์ด สำหรับช่วงพิธีการคุณคิมเบอร์รี่เลือกชุดแต่งงานของดีไซเนอร์ไทย โดยที่ตัวชุดปักประดับเป็นดอกพีโอนี ดอกโบตัน และเจ้าตัวก็เลือกที่จะถือช่อบูเกตที่ใช้ดอกพีโอนีเป็นนางเอก ความยากคือช่วงนี้เป็นช่วงนอกฤดูกาลของดอกพีโอนีทีมงาน ต้องพยายามหาว่าสวนแห่งไหน จะสามารถส่งดอกพีโอนีมาได้ และมาจบลงด้วยการนำเข้าดอกพีโอนีจากประเทศฝรั่งเศส มาเพื่อการนี้ โดยเฉพาะส่วนคุณหมากสวมสูทของทอมฟอร์ด ผมและ CHIC Planner รู้สึกได้รับเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์แห่งความรักของทั้งคู่ และเราหวังว่ากลีบดอกไม้ทุกกลีบประกายจากคริสตัลทุกเม็ดที่เราได้ร่วมรังสรรค์ให้งานแต่งงานครั้งนี้สวยงามเหมือนดังฝันดังที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวได้วาดภาพไว้จะช่วยเติมเต็มความสุข และความปิติให้แก่ทั้งคู่ได้จดจำค่ำคืนนี้ไปตราบนานเท่านาน